สวัสดีครับ โดนัทนะครับฝ่ายขายโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้จะพาไปชมในรถกลุ่มรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะครับ พี พี วี นะครับตัว Fortuner รุ่น Legender นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะแต่ว่ามีทางเลือกให้ลูกค้าเลือกก็คือมีระหว่างขับสองและขับสี่นะครับแต่ว่าตัวที่อยู่ด้านหลังนี่แหละ ครับตัวรุ่นนี้ก็คือตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะรุ่นนี้เป็นสีขาวมุกนะครับเป็น Legender สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสีขาวมุกหลังคาดำ นะครับก็ราคาสุทธิสำหรับรุ่นด้านหลังนี้ก็คือ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับราคานี้คือราคาที่บวกสีขาวมุกเรียบร้อย โอเคนะตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ร้านน้ำพุนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับรีวิวภายนอกแล้วก็ภายในนะว่าเป็นไงบ้างนะครับน่าใช้ขนาดไหนนะครับจุดเด่นเอกลักษณ์ความโดดเด่นเป็นยังไงนะ แล้วก็ คันนี้นะครับเตรียมส่งมอบนะลูกค้ากำลังจะมารับนะครับเตรียมพร้อมส่งมอบนะแต่ว่าเดี๋ยวเราใช้เวลาณตอนนี้นะครับในการขอรีวิวนะครับติดตั้งฟิล์มติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วแหละนะครับโอเค พอแล้วไปกัน ก็นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ขอแจ้งรายละเอียดก่อนนิดนึงนะครับตัวนี้เป็น Legender นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะครับข้อมูลรายละเอียดสเปค พื้นฐาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการปรับเลยนะครับทั้งภายนอกและภายในนะครับสำหรับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มีปรับอะไรบ้างนะครับภายในแค่นั้นเองนะครับที่มีการปรับในส่วนของระบบปรับอากาศเป็นแบบอิสระแยกซ้ายขวาแล้วก็ตัว ตัวช่องอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าก็คือปรับจากช่อง ช่อง Type A มาเป็น Type C นะครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับในรุ่น สองจุดสี่ Legender ทั้งขับเคลื่อนสองล้อและขับเคลื่อนสี่ล้อนะ มิติด้านหน้าก็เน้นในส่วนของความสปอร์ตนะครับด้วยการดีไซน์ที่เป็นชุดไฟหน้าแบบ Dual แอล อี ดี นะครับแล้วก็เส้นสายของไฟ Daylight เนี่ยฮะเนี่ยนะครับเส้นขาวๆนะครับเป็นไฟ Dual เป็นไฟคู่นะครับ ด้านล่างก็ตำแหน่งของไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี พร้อมกับเซ็นเซอร์กับมุมด้านหน้าสองตำแหน่ง ไฟเลี้ยวนะครับจะถูกมาย้ายมาอยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับเป็นแบบ sequential แล้วก็มีตัดด้วยสีดำเงานะครับ คิ้วกันชนด้านล่างก็จะเป็นสีเงินนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะเทอร์โบนะครับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับตัวนี้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กำลังแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้านะครับกรณีที่ หนึ่ง ต้องการใช้รถในลักษณะ พื้นผิวถนนเรียบก็ได้นะครับหรือต้องการออฟโรดก็ได้หรือว่าชอบขึ้นเขาลงห้วยก็ตอบโจทย์ลูกค้านะเพราะว่ามีทางเลือกในการขับขี่ก็คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็มีคิ้วนะครับคิ้วขอบซุ้มล้อเป็นสีดำนะครับ นี่นะคิ้วขอบซุ้มล้อสีดำนะครับตำแหน่งล้อนะครับก็ยังเป็นลายเดิมนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะเป็น two-tone นะครับสีดำตัดกับสีเงิน สปริงก็ยังเป็นของชุด ที อาร์ ดี อยู่แล้วนะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกนะครับไว้กันกระแทกนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ระบบการสะเทือนด้านหน้านะครับ Legender ทุกเกรดรุ่นนะครับไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรรวมกระทั่งถึงล้อแม็กนะครับไม่มีการปรับนะ ไปต่อเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นตำแหน่งของกระจกมองข้างนะครับก็เป็นครอบสีดำเงานะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นี่ตำแหน่งด้านล่างนะครับก็มีตัวตำแหน่งโฟกัสของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศา ขึ้นมานะครับตั้งแต่เสา A นะครับด้านบน คิ้วขอบกระจกนะครับก็จะลวดลายเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเลยนะครับรวมกระทั่งถึงหลังคาเลยนะฮะ นี่นะครับหลังคาก็มีราวหลังคาซ้ายขวา ตัวนี้ลูกค้าติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งมอบนะลูกค้าเตรียมตัวมารับรถแล้วนะครับพร้อมส่งมอบ อันนี้มาดูมือเปิดนะมือเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับมาพร้อมกับตัวระบบ Smart Entry ตัวนี้ใส่ชุดข้อมือจับแล้วนะเนี่ยครับชุดข้อมือจับ ตัวนี้ ช่วยได้เยอะนะครับเวลาเราเปิดประตูครับเล็บเล็บเล็บเราอ่ะจะชอบไปโขดสีรถนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย ด้านบนก็มีคิ้วกันสาดนะครับติดตั้งเรียบร้อย นี่ บันไดก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับพลาสติกแข็ง มาดูด้านหลังบ้างนะครับก็ด้านหลังก็เป็นลวดลายของล้อลอยแบบเดียวกันนะครับเป็นระบบเบรกสี่ล้อเนี่ยเป็นดิสเบรกอยู่แล้วนะครับช่วงล่างด้านหลังก็เป็นแบบ four link นะครับ coil spring นะครับเป็นชุดสปริงของ ที อาร์ ดี เหมือนกันนะครับ ซีรีส์ยางก็เป็น Dunlop นะครับ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะ ก็ถือว่าไม่ได้มาเน้นในส่วนของระบบช่วงล่างเท่าไหร่นะครับแต่มีการไปเน้นในส่วนของ ระบบอำนวยความสะดวกนะครับเผื่อบางทีลูกค้าที่ใช้รถอยู่นะครับต้องการ ปรับอากาศฝั่งซ้ายต้องการเย็นฝั่งขวาต้องการอุ่นเนี่ยก็ปรับแยกได้นะ ด้านหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับดีไซน์ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวนะครับขอเริ่มจากสปอยเลอร์ด้านหลังเลยนี่นะจริงๆก็เป็นทรงเดิมนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับมาดูมุมกว้างๆหน่อยนะครับก็เป็น หลังคาดำนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆสำหรับ Legender นะครับ Legender ในส่วนของคิ้วฝาท้ายตรงนี้นะครับเป็นสีดำเงาพร้อมสัญลักษณ์ Fortuner นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใน จี อาร์ เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตำแหน่งกล้องนะครับคอย แจ้งเตือนในหน้าจอนะครับหน้าจอเครื่องเสียงขนาดเก้านิ้วนะครับตรงนี้ก็กล้องถอย ไฟท้ายก็ยังไม่มีการปรับนะครับก็เส้นสาย ก็เป็น แอล อี ดี ยกชุดเลยนะครับ มีสัญลักษณ์ Legender นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ นี่ครับ โตโยต้า ขอนแก่นนะครับ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด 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 นะ ตำแหน่งกันชนด้านล่างนะครับก็ไม่มีการปรับเหมือนกันนะครับลวดลายยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีตัวระบบ เซ็นเซอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ คิ้วกันชนด้านล่างก็ตกแต่งด้วยสีดำเงานี่นะ คิ้วตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับ มาเดี๋ยวพามาชมภายในกันหน่อยนะครับ ภายในนะครับก็ยังคอนเซปต์เดิมนะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเป็นโทนอะไรนะครับก็เน้นความสปอร์ตด้วยโทนสีดำตัดกับสีแดงนะครับนี่สังเกตก็จะเป็นหนัง นะครับเป็นหนัง อ่าเริ่มต้นจากเบาะเลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำตัดกับสีแดงนะครับพร้อมปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางนะครับนี่ดู เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับหุ้มหนังเดินด้ายด้วยตะเข็บด้ายสีแดง มาพร้อมกับปุ่ม multifunction เครื่องเสียงนะครับปุ่มปรับหน้าจอแสดงผลการขับขี่ฝั่งขวา อันนี้เป็นก้านนะครับระบบล็อกความเร็วนะครับรุ่นนี้ยังไม่ได้ Adaptive มานะนะครับใน Adaptive Cruise Control เนี่ยจะไปอยู่ในรุ่น สองจุดแปด ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift นะครับตรงนี้ ปรับเล่นเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นก้านระบบไฟฝั่งซ้ายเป็น ที่ปัดน้ำฝน หน้าจอแสดงผลการขับขี่นะครับก็เป็นมาตรฐานระบบสตาร์ทเป็นแบบ Push Start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม อันนี้ก็จะมีปุ่มนะครับปุ่มด้านบนนี้ก็เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้วยการใช้เท้าตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับจากคอนโซลด้านหน้าตรงหัวเข่าอันนี้ปุ่มเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดด้านหลังแล้วก็อีกสองจุดด้านหน้านะครับปุ่มเปิดปิด นี่ก็เป็นการตกแต่งทางขึ้นนะครับก็มี scuff plate นะครับ scuff plate เป็น เฉพาะรุ่นเลยนะครับ Legender แผงประตูก็ดีไซน์เหมือนกันกับภายในนะครับตัวนี้จะมีเส้นสายของไฟนะครับไฟ ambient light ไฟ ผมบอกว่าเป็นไฟสร้างบรรยากาศแล้วกันนะครับก็ดูการตกแต่งวัสดุนะครับก็เป็นวัสดุหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บด้ายสีแดงนะครับแล้วก็มีสีแดงตัดนะครับ แผงควบคุมสวิตช์นะครับปรับกระจกนะครับ พับกระจกนะครับปรับกระจกมองข้างแล้วก็กระจกทั้งสี่บานนะตัวนี้เป็นออโต้นะครับ ดูภายในกันหน่อยนะครับ ด้านบนนะครับก็มีช่องเก็บของนะครับ แล้วก็ระบบไฟส่องสว่างหน้ารถนะครับเป็น แอล อี ดี กระจกมองหลังรุ่นนี้ก็ได้แบบตัดลดแสงอัตโนมัติมาแล้วนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงขนาด เก้า นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ต่อบลูทูธวิทยุอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อในการเดินทางให้ลูกค้าได้ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้รถมากขึ้นก็คือระบบ T-Connect นะครับ ที่ไว้คอยดูพิกัดตำแหน่งรถนะครับ สามารถบอกเลขกิโลเมตร บอกอความจุน้ำมันนะครับ แจ้งพิกัดได้ขอความช่วยเหลือได้นะครับที่ให้มา นี่ครับ ตรงนี้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกนะครับ ก็มีการปรับระบบปรับอากาศนะครับ ให้เป็นอิสระแยกซ้ายขวานะ บางทีฝั่งซ้ายอาจจะร้อนก็ปรับได้นะครับ ฝั่งขวาเย็นก็ปรับได้นะ ด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมเลือกการขับขี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์นี่นะครับ สวิตช์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เอช สี่ นะครับ Low สี่ อันนี้เป็นปุ่ม ดี เอ ซี นะครับ Downhill Assist Control ระบบช่วยลงทางลาดชัน ปิดตรงนี้นิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นฐานเกียร์นะครับ เป็นลายไม้นะครับ ลายไม้เงาสวยดี ด้านล่างตรงนี้จะเป็นช่อง Wireless Charger นะครับ แท่นชาร์จไฟไร้สาย ตำแหน่งฐานเกียร์นะ ก็ออกแบบเป็นมีสีเงินตัดขอบนะครับ มีสีเงินตัดขอบ แล้วก็ตำแหน่งเป็นแบบเกรดไทขั้นบันได โหมดสวิตช์การขับขี่ก็มี Eco Mode Power Mode นะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ความแรง แล้วก็ตัวปุ่ม Traction Control นะครับ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อันนี้เป็นก้านเบรกมือนะ คอนโซลเก็บสัมภาระนะครับ เป็นหนังนะครับ เป็นหนัง โดยรวมถุงลมนิรภัยนะครับ รอบคัน เจ็ด ตำแหน่งอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Legender รุ่น สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ลำโพงในรุ่น สองจุดสี่ เนี่ยจะมีทั้งหมด หก ตำแหน่งนะครับ รุ่น สองจุดสี่ จะมีทั้งหมด หก ตำแหน่งนะ ถ้าเป็นรุ่น สองจุดแปด เนี่ยจะได้ เจ บี แอล นะครับ โอ้โห มาแล้วด้านหลังอันนี้ก็ลูกค้าเตรียมพร้อมรับนะครับ ก็จะมีพานไว้ให้ก็ขออนุญาตนะครับ ยังไม่แกะพลาสติกออกนะครับ พอดีลูกค้า เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจะซีเรียสนะครับ ลูกค้าค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อยนะครับ ก็เลยยังไม่แกะ ก็พื้นฐานทั่วไปนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็พับเอนได้นะครับ พับโยกเพื่อให้โซนที่สามเข้าไปได้ ตรงนี้ครับที่มีการปรับนะครับ จาก Type A มาเป็น Type C นะครับ ทั้งสองช่อง นี่ก็มีปลั๊กไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟบ้านนะ เผื่อได้มีการเดินทางไปปิกนิกขึ้นเขานะครับ สามารถเอากระทะไฟฟ้าไปได้ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ทางขึ้น นี่คอนโซลประตูไปไปดูด้านหลังกันหน่อย ฝาท้ายในรุ่น Legender นะครับ ก็ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า จริงๆก็ได้ไฟฟ้าทุกเกรดรุ่นแหละนะครับ แต่ว่าความพิเศษของตัว Legender ก็คือได้ตัวระบบ Kick Sensor มานะครับ ใช้เท้าเปิดได้ อันนี้ก็เป็นมิติด้านหลัง ตำแหน่งการเก็บเบาะนะครับ เลือกให้ถูกนะครับ เคยอ่าถ้าใครสงสัยก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ ต้องใช้ตัวหัวล็อกเป็นพลาสติกแข็งล็อกนะครับ อย่าไปใช้ตัวสายนี้ล็อกนะ ถ้าสายนี้ขาดมาเนี่ยบริษัทจะไม่รับประกันนะครับ เนื่องจากลูกค้าใช้ผิดประเภท เวลาพับเบาะแล้วก็อย่าลืมพับตรงไอตัวฐานล็อกลงด้วยนะครับ นี่ พับตรงฐานล็อกลงด้วยนะครับ เผื่อบางทีมีน้องๆเล่นแล้วหัวอาจจะไปโดนตรงคมๆได้ นี่ครับด้านหลังตอนนี้ก็แถมถาดรองท้ายรถไปด้วยนะครับ ก็พับเก็บ ตำแหน่งระบบปรับอากาศก็มีทั้งสามโซนเลยนะนะครับ ด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลัง นี่ก็เป็นช่องเก็บเครื่องมือแม่แรงนะครับ นี่ครบ กว้างมากนะครับ ก็ถือว่า เหมาะกับกลุ่มรถลูกค้าที่เป็นครอบครัวแล้วกันนะเผื่อบางทีได้เดินทางนะครับ ได้ขนสัมภาระตรงนี้ก็ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับรุ่นนี้คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าเลือกสีขาวมุกหลังคาดำหรือสีแดงหลังคาดำนะครับ ราคาจะบวกเพิ่ม สองหมื่น บาทนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวรถรุ่นไหนครั้งต่อไปรอติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ